ลูกหลานพญานาคนะคะ สร้างบุญไปด้วยนะคะ สร้างบุญไปไว้ไม่หยุดนะคะ สร้างบุญไม่ใช่ทานอย่างเดียว ไม่ใช่บริจาคอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการที่บริจาคไปด้วยนะคะ แล้วก็สละความตระหนี่ไปด้วย เราหวงทรัพย์สมบัติของเราหรือไม่ อย่างนี้นะคะ เราคอยถามใจตัวเองนะคะ แล้วเราให้มากกว่านี้อีกหรือไม่ อย่างเงี้ยค่อยๆฝึกไปนะคะ ทานก็ครบ ศีลก็ครบนะคะ โดยเฉพาะปัญญา ปัญญาการปฏิบัติ ปัญญาที่จะรู้เห็นกิเลสและละกิเลสนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ปัญญาชนิดที่ลึกซึ้งเข้ามาในการทำลายกิเลสและอัตตาตัวตนเนี่ยเป็นพลังงานที่สูงนะคะ สูงมากๆนะคะ พอที่จะเหมือนกับเปิดช่องทางนะคะ รับพลังงานจากเหล่าเทวะที่คอยที่จะมาช่วยเหลือเราอยู่นะคะ คนที่เป็นลูกหลานสายเทพและปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยไม่แห้งแล้งหรอกนะคะ เราไม่ใช่มีบุญกุศลของเราอย่างเดียว แต่บุญกุศลของเรานั่นแหละมันสามารถมีช่องทางที่มากพอที่จะได้รับพลังบุญญาฤทธิ์และบารมีนะคะ ในการที่จะเป็นพลังงานแปลงเข้ามาสู่ในวิถีชีวิตกรรมของเรานะคะ คือกรรมของเรานั่นแหละ กรรมดีของเรานั่นแหละ เปิดทางให้ท่านมาช่วยพูดง่ายๆนะคะ ดังนั้นสร้างความดีเข้าไว้และนะคะ รักท่านเข้าไว้ คำว่ารักเนี่ยไม่ใช่การร้องขอนะคะ แต่การคำว่ารักนี่คือการสมัครสมานสามัคคีนะคะ เชื่อมั่นว่านะคะ เมื่อวันใดนะคะ ที่มันเป็นวันของเราเนี่ย พลังของท่านนะคะ และบุญกุศลของเราเนี่ยจะเปิดทางนะคะ ให้ช่วยเหลือกันและกันแน่นอน ดังนั้นจงศรัทธาในการทำความดี และศรัทธาว่าท่านไม่ทิ้ง ถ้าเกิดมีจังหวะปุ๊บท่านช่วยแน่นอนนะคะ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ